จำนวนเชิงซ้อน z มีส่วนจินตภาพ ส่วนจินตภาพคือคนที่อยู่หน้า i เนาะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แล้ว n เป็นจำนวนนับ คำว่าจำนวนนับก็คือเหมือนน้องนับเลขอะเลขหนึ่งเลขสองเลขสามอันนี้คือขอบเขตจำนวนนับ ทีนี้เขาก็ให้คนนี้มา ให้ z หารด้วย z บวก n เท่ากับ สี่ ไอ มุกที่พี่จะให้น้องจำเลย ซึ่งข้อสอบแพทหนึ่งล่าสุด สามัญล่าสุด ก็ใช้มุกนี้คือเวลาเจอเชิงซ้อนแล้วไปต่อไม่ได้ น้องจะต้องแทน z เป็น x บวก yi พี่เชียร์ให้เป็น x บวก yi เพราะว่าพี่เคยแทน a บวก bi แล้วมันวาดกราฟไม่ได้ เออ อย่างข้อสอบแพทหนึ่งปีล่าสุดอย่างเงี้ย เอา เอาแกนตามขวางคือกราฟไฮเปอร์โบลามาผสมกับเชิงซ้อน อย่างเงี้ยคือแนวประยุกต์ คือถ้าน้องแทนเป็น a บวก bi มันจะวาดกราฟยังไงอะน้องต้อง x บวก yi แสดงว่าเอางี้นะ พี่ขอแล้วกัน ให้น้องแทนเป็น x บวก yi เพราะว่าแพทหนึ่งปีล่าสุดอะเอาไอแกนตามขวางอะไฮเปอร์โบลามาผสม ซึ่งน้องจำเป็นจะต้องแทน x บวก yi มันจะได้วาดกราฟได้ อันนี้สำคัญมากนะ มันจะได้วาดกราฟได้ พี่แล้วเชิงซ้อน ไอเชิงซ้อนแนวประยุกต์เนี่ย มันจะเป็นการประยุกต์เกี่ยวกับการวาดกราฟ น้องไปฝึกได้จากท้ายบทสสวทอ่ะแต่มันจะมีกราฟวงกลม มีเส้นตรง นู่นนั่นนี่ เออ ฝึกได้เลย มันเรียกว่าการประยุกต์เชิงซ้อน อันนี้พี่เสริมให้นะ ว่าน้องจะได้รู้จุดว่าเชิงซ้อนประยุกต์ ประยุกต์ยังไงว่าโจทย์ปัญหาเหรอ ไม่ใช่ ประยุกต์กับกราฟ Z คนนี้น้อง เอ้ย อย่าพึ่งดิ ส่วนจินตภาพเป็นร้อยยี่สิบสี่ ส่วนจินตภาพอ่ะ จินตภาพคือคนที่อยู่หน้า i แสดงว่าคนนี้คือหน้า i y ก็เป็นร้อยยี่สิบสี่ไง นี่คือส่วนจินตภาพ เพราะฉะนั้น z ของน้องอ่ะ จะไม่ติด x กับ y แล้ว จะติดแค่ x เพราะ y คือจินตภาพได้ร้อยยี่สิบสี่ มันจะเป็น x บวกร้อยยี่สิบสี่ i อไม่อเนี่ย เพราะฉะนั้นเจอ z เจอ z ก็ยัดเลย หน้าที่น้องคือการยัด ยัดอย่างเดียว หน้าที่น้องคือการยัด z เป็น x บวกร้อยยี่สิบสี่ i x บวกร้อยยี่สิบสี่ i หารด้วยคนนี้ก็ z เนาะ เป็น x บวกร้อยยี่สิบสี่ i แล้วก็บวก n แป๊บเดียวจบแหละข้อนี้ อีกฝั่งหนึ่งได้ สี่ i ทันนะ เสร็จแล้วเนี่ย ไอ้เรื่องจำนวนเชิงซ้อนเนี่ย พี่อยากแนะนำให้น้องจับกลุ่ม คือเอางี้ ถ้าน้องรู้จักคนนี้ดี z เท่ากับ x บวก yi อ่ะ มันจะมีอยู่สองกลุ่ม z คือจำนวนเชิงซ้อนเนาะจะมีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มแรกเขาเรียกว่าส่วนจริง ส่วนจริงจะย่อเป็น re แล้วก็ z re ย่อมาจาก real เนาะที่แปลว่าส่วนจริง ส่วนจริงของ z คือค่า x im แล้วก็ z เขาเรียกว่าส่วนจินตภาพของ z คือหน้า i ก็คือ y เนี่ยน้องต้องทำให้เขามีสองกลุ่มให้ได้ ซึ่งซึ่งพี่เลื่อนนะ คนข้างล่างเนี้ย มันอยู่แยกเป็นสามก้อนอ่ะ น้องต้องจับกลุ่มให้เขาอ่ะ ซึ่งกลุ่มที่น้องต้องจับก็คือเอา x อ่ะ ที่เป็นส่วนจริงกับ n ที่เป็นส่วนจริงมาอยู่ด้วยกัน คือสลับที่เอาเอาสลับที่ย้ายมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ใส่วงเล็บให้เขาเพื่อที่จะได้มีมีแค่หนึ่งกลุ่ม อ๋อใช่ไหม เพราะฉะนั้นที่พี่พูดให้ฟังเนี่ย น้องจะต้องเอาเจ้า x กับเจ้า n น่ะ มาอยู่ด้วยกัน มันจะได้ยุบเป็นส่วนจริง คือมันมันต้องมีแค่สองกลุ่มเท่านั้น ในเรื่องเชิงซ้อนนะ อีก้อนล่างเนี่ย น้องจะได้ว่า x บวก n แล้วก็มาบวก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ i เนี่ยคนนี้คือก้อนล่าง จบปะ เพราะฉะนั้นก้อนบนคนนี้จะเป็น x บวก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ i หารด้วย x บวก n แล้วก็บวก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ i เท่ากับ สี่ i น้องๆฟังดีนะ คือ ข้อสอบ Entrance ปี ยี่สิบ ที่เรื่องจำนวนเชิงซ้อนเนี่ย ที่พี่เคยเล่าให้น้องฟัง มันเป็นแบบนี้เลย คล้ายแนวนี้เลย ทีนี้ วิธีคิดหลังจากเนี้ย มันมองได้สองแบบ แล้วทั้งสองแบบเวลาต่างกันสุดโต่ง พี่จะแนะนำแบบง่าย น้องน้องรู้ไหมแบบยากคือยังไง แบบยากคือคูณ conjugate คือคูณด้วยคนที่กลับเครื่องหมายหน้า i อันนั้นแบบยาก เพราะว่า มันติดตัวแปร แต่แบบง่ายรู้ไหมคือแบบไหน ย้ายอีเนี่ย ขึ้นไปคูณ อันนี้คือแบบง่าย ย้ายขึ้นไปคูณ ที่พี่รู้เพราะว่า พี่เคยทำทั้งสองแบบ พี่เคยทำมาแล้วทั้งสองแบบ แล้วพี่ก็เชียร์ให้น้องใช้แบบง่าย แล้วการที่น้องจะรู้ได้ว่าโจทย์ข้อนั้นข้อนี้แบบไหนมันไว น้องจะต้องทำข้อสอบเก่ามาเยอะๆ เคยลุยมาเยอะๆ น้องจะได้ได้เปรียบคนอื่น ย้ายขึ้นไปคูณ เพราะฉะนั้นมันจะเหลือแค่ x บวก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ i ที่เป็นตัวเศษ พี่ซัดเลยนะ แล้วก้อนเนี้ยยึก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 ตัวส่วนเนี่ย น้องก็ย้ายขึ้นไปคูณกับ สี่ i แต่พี่ขอยังไม่กระจายได้ปะมันจะเป็น สี่ i คูณกับเจ้า x บวก n แล้วก็คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ i ทีนี้ฟังดีนะฟังดีนะ คือพี่อ่ะเดี๋ยวพี่จะเอาเจ้า สี่ i อ่ะ กระจายกระจายเข้าไป ทีนี้ฟังนะฟังนะ คนเนี้ย สี่ i อ่ะ เดี๋ยวมันกระจายมาก้อนแรก แต่พี่ยังไม่ได้กระจายเป็นกระจายเข้าไปใน x กับ n นะ พี่กระจายมาอยู่หน้าวงเล็บก่อน เพราะฉะนั้นมันจะเป็น สี่ i คูณกับ x บวก n อย่างนี้ออกใช่ปะ อ๋อนะ แล้วก็เอา สี่ ไอ มาคูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ไอ พูดง่ายๆเลยว่ามันเอา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คูณสี่อ่ะ สี่ สี่ สิบหก ทดหนึ่ง สี่ สอง แปด ได้เก้ามันจะเป็น สี่ร้อยเก้าสิบหก i กำลังสอง เพราะว่า i เจอ i ได้ i กำลังสอง ทีนี้ฟังนะฟังนะ ก้อนแรกเนี่ย น้องรู้ไหมว่าเขาคือ อ่า ส่วนที่เขาคือส่วนที่เรียกว่าส่วนจินตภาพ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าน้องน้องต้องจัดรูปนิดหนึ่ง คือมันคือเลขสี่คูณ i คูณ x บวก n มันคือสามคนที่คูณกัน ทีนี้เวลาคูณกันอ่ะ มันสลับที่ได้ ซึ่งพอมันคูณกันมันสลับที่ได้เนาะ พี่จะเอา i ไปหลังสุด แบบนี้ น้องเห็นคนนี้ปะโยนเข้าไปหลังสุด โยนไปหลังสุด พอโยนไปหลังสุด มันจะเป็นสี่คูณ x บวก n แล้วก็ i มันเท่ากัน น้องจะได้มองอีก้อนเนี้ย ชื่อว่าส่วนจินตภาพ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันคูณกันมันก็ทำไมกันได้ สลับที่กันได้ น้องๆช่วยงานพี่หน่อย น้องว่า i กำลังสองได้ใคร ถ้าน้องจำได้น้องว่า i กำลังสองได้ใครอ่ะช่วยพี่คนหนึ่งก็ได้ ไม่งงนะ ไม่งงนะอันนี้ถ้างงก็พิมพ์ถามไปเลย อ่า น้องว่า i กำลังสองได้ใคร เดี๋ยวด้านซ้ายพี่แก้เขินแล้วกัน เดี๋ยวมันเงียบพี่ลอกมาก่อน x บวกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ i x บวกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ i เออขอเวลาประกอบลบหนึ่ง แล้วเจ้าลบหนึ่งอ่ะ มันต้องไปคูณกับ สี่ร้อยเก้าสิบหก พอลบหนึ่งคูณ สี่ร้อยเก้าสิบหก เนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้เนาะ สี่ร้อยเก้าสิบหก ไปคูณกับลบหนึ่ง มันจะต้องได้ลบ สี่ร้อยเก้าสิบหก เพราะฉะนั้นอีก้อนที่สองอ่ะ มันจะเป็นลบ สี่ร้อยเก้าสิบหก แล้วมุกถัดมาจบแล้ว เพราะว่าซ้ายกับขวาเนี่ย มันถูกแบ่งเรียบร้อยแล้ว ถ้าน้องจำได้เนี่ย ถ้าพี่บอกน้องน้อง พี่มั่วๆนะ พี่มี a บวก bi แล้วพี่ขอเทียบกับสองบวก สาม ไอ น้องก็ต้องเทียบว่า a อ่ะเป็นเลขสอง b เป็นเลขสาม คือพูดง่ายๆว่าส่วนจริงกับส่วนจริง จินตภาพกับจินตภาพ อ่ะโดย a กับ b เป็นจำนวนจริงด้วย อาจจะได้ครบ แสดงว่าถ้าน้องมีสองก้อนเนี่ย น้องก็เทียบว่าจริงจริงภาพภาพ ซึ่งมันเทียบได้เลย คนที่น้องต้องเทียบก่อนคือคนที่ติดหนึ่งตัวแปร น้องเห็น x ป่ะ คนนี้คือส่วนจริงเพราะไม่ติด i แล้วอีก้อนฝั่งขวา ก้อนนี้คือส่วนจริง เอาเครื่องหมายมาด้วย เพราะเขาไม่ติด i แสดงว่า x ของน้องอ่ะ มันจะเท่ากับลบสี่ร้อยเก้าสิบหก อันนี้คือเทียบจริงกับจริง น้องก็เลยรู้ว่า x ของน้องเป็นลบสี่ร้อยเก้าสิบหก แล้วน้องก็เทียบภาพกับภาพ ภาพภาพคือจินตภาพนะ หรือเรียกว่าหน้า i ก็ได้ ซึ่งพี่ขออนุญาตเทียบหน้า i หน้า i คือน้ำเงินกับน้ำเงิน คือมันเป็นเครื่องหมายบวกไง ก็เทียบได้เลย น้องก็เทียบน้ำเงินกับน้ำเงิน ซึ่งน้ำเงินมันจะเป็นร้อยยี่สิบสี่เท่ากับสี่คูณกับ x บวก n จบแล้วข้อนี้ก็น้อง สี่คูณ u เอาไปหาร ซึ่งพอสี่หารร้อยยี่สิบสี่อ่ะสี่ สามสิบสอง สี่ สอง แป๊บหนึ่งนะ <laughs> สี่ สอง ยี่สิบสี่ เฮ้ย สี่ สาม สิบสอง สี่ หนึ่ง สี่ เออ ได้สามเอ็ด มาจากไหนวะเนี่ยโอ้คณิตเถื่อนหรือเปล่า น้องจะได้ x บวก n แล้วหน้าที่น้องก็ยัด x ไปอีก โอ้โห ยัดยังเมามัน น้องก็จะได้ว่า สามสิบเอ็ด เท่ากับลบสี่ร้อยเก้าสิบหกบวก n เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาถาม n และ n ต้องเป็นจำนวนนับด้วย ถูกไหมก็ย้ายลบสี่ร้อยเก้าสิบหกไปบวก สามสิบเอ็ด ได้ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จบ
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต alevel เด็ก หกสิบเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel เด็ก หกสิบเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้งสองคอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math underscore daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน